ถ้าเมื่อใดที่เราแบบฉีดไปใส่ปุ๋ยไปไม่รู้เลยว่าใบงามอย่างเดียวสุดท้ายก็ซื้อยาเปิดตาดอกเปิดอย่างเดียวแต่เราไม่รู้ทางของมันว่ามันจะออกเมื่อไหร่นะครับอันนี้สำคัญมากเราก็ทำไปทิ้งไปทิ้งเงินไปเรื่อยๆทิ้งเงินไปเรื่อย อันนี้ก็ถอถอเสร็จก็ค่ายส่วน ไม่ค่ายก็โค่นเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราอยู่ที่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนะครับลงไปพักหนึ่งเลยอันนี้เราอยู่ส่วนของเจ๊นะครับ
สมรสค่ะ
เจ๊สมรสนะครับมีลงมังคุดด้วยอยู่ด้านหน้าเดี๋ยววันนี้เราจะมาให้เจ๊ดูแล้วทำความเข้าใจว่ามังคุดทำดอกยังไงแล้วลักษณะที่มังคุดมันจะออกดอกอ่ะมันเป็นลักษณะแบบไหนและการรดน้ำการให้ปุ๋ยให้ยาทำยังไงเดี๋ยววันนี้มาสอนให้กับเจ๊เลยจะได้เข้าใจทำง่ายๆออกดอกง่ายๆทั้งปีทุกปี ออกแบบง่ายๆเดี๋ยวไปดูก่อนว่าเจ๊เขาทำมาเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์ของเกษตรขั้นเทพมาได้ร้อยชุดแล้วนะ แต่ว่าก็ยังมีการอดน้ำกักน้ำเหมือนปกติทั่วไปแต่วันนี้เราจะให้เจ๊เข้าใจว่าใช้น้ำทำดอกแล้วมันจะได้ลักษณะแบบไหนเนี่ยตอนนี้เจ๊เริ่มลดน้ำแล้วเมื่อวานโทรคุยกัน เจ๊บอกว่าไม่ลดหรอกมันจะได้ออกดอกมันจะได้เครียดเพราะว่าเกษตรขั้นเทพไม่เคยให้อดน้ำนะ ไม่เป็นไร ฤดูกาลยังดูอีกสองเดือน อ่านี่นะครับเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราเห็นดอกมันออกเนี่ยเป็นปากนกแก้วเนี่ยเนี่ยเจ๊ดูนะ เนี่ย ข้อมันสั้นใช่ไหมพอข้อมันสั้นมันกลมเมื่อนิ้วก้อยเราเนี่ยอย่างที่ผมพูดในโฆษณาใช่ไหมครับว่าข้อสั้นอ้วนกลมมันจะออกดอกง่ายแล้วยิ่งเรารดน้ำปุ๊บมันจะส่งดอกเร็วมากมันจะยืดดอกออกมาเร็วเห็นไหมว่าเนี่ยข้อมันสั้นเสมอกันหมดเลยมันก็จะได้รุ่นเดียวกันหมดเนี่ยครับเห็นไหมว่ารุ่นปากนกแก้วเนี่ยข้อมันเท่ากันหมดเอาไม้บรรทัดมาวัดได้เลย นะครับดอกมังคุดเนี่ยยากทุกปีเพราะอะไรเพราะว่าเรายังไม่เคยเข้าใจว่าไอ้ข้อง่ามเนี่ยมันเป็นผู้กำหนดดอกมังคุดว่าจะออกช้าออกเร็วทุกคนก็จะดูแต่ที่ใบโอ้ยใบผมทำมาดีแล้วบำรุงมาโหใบงามมากเนี่ยงามใหญ่อย่างเงี้ยเลยท่านจะเอาดอก ทำไมตรงนี้มันออกดอกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาดูที่ว่าไอ้ที่มันไม่ออกดอกอ่ะมันเป็นงามแบบไหน
นี่นี่ดู
อ่ะเนี่ยเนี่ยเจ๊ดูนะเนี่ยคอสั้นใช่ไหม
อ่า
มันออกดอกให้ก่อนเนี่ยมันก็ปิ้มมาหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเจ๊เริ่มรดน้ำเนี่ยมันจะมันจะพวดออกมาไวกว่านี้เจ๊สังเกตว่ามันเป็นแหลมๆมาอย่างงี้ใช่ไหมเดี๋ยวอีกคืนสองคืนเนี่ยมันจะดันนวมมาเลย เนี่ยอย่างต้นเนี้ยแล้วต้นเนี้ยทำไมมันออกดอกสะพรั่งดูที่โคนตรงนี้เป็นที่ลุ่มเวลารดน้ำปุ๊บมันจะคั่งมากกว่าตรงต้นอื่น
<laughs> ใช่
เดี๋ยวตอนนี้คือที่ผมบอกให้รดน้ำอ่ะเห็นไหมว่าก้านมันเหี่ยว ถ้าน้ำมันไม่พอไอ้ตัวนี้มันจะไม่ตึงลูกมันจะเล็กแล้วสนิมมันก็จะขึ้นที่ลูกลูกมันจะไม่ใส่ตอนนี้เรายังทันเพราะว่ามันเพิ่งออกมายังไม่กอดหูแต่ถ้ามันกอดเมื่อไหร่ปุ๊บแล้วน้ำเราน้อยปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นกากทันที เนี่ยตรงนี้สำคัญมากท่านผู้ชมนะครับสังเกตไปด้วยนะว่าการทำมังคุดเนี่ยหนึ่งอย่าใจร้อนสองเราต้องเข้าใจเรื่องข้อง่ามตรงนี้ให้ให้ชัดเจนก่อนแล้วเราจะได้รู้ว่าเวลาเราบำรุงมันไปแล้วนะครับทำดอกแล้วหรือฉีดปุ๋ยฉีดยาไปแล้วจะได้รู้ว่ายอดมันอ้วนขึ้นหรือเปล่า นะครับถ้ายอดมันอ้วนกลมนะครับมันก็จะพร้อมที่จะมีไส้ดอกเห็นไหมว่าเนี่ยนะครับท่านผู้ชมถ้าห้องเรายาวอย่างนี้ยาวอย่างเงี้ยหมดสิทธิ์เอาดอกเลย แล้วดูนะตอนนี้เราอดน้ำมาก่อนหน้านี้นะมันเหี่ยวแบบเนี้ยแล้วแหวกข้างในเนี้ยไม่มีอะไรเลยไส้มันเนี่ยดูเห็นไหม ไม่มีเลยไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินน้ำไม่ได้กินอาหารเลยเหี่ยวแบบเนี้ยมันไม่มีไส้ดอก
ดูใบ
อ่าเนี่ยทุกคนจะเข้าใจแบบนี้เลยเนี่ยผม
<chuckles> ใบยางใหญ่ ใบยางใหญ่ยังไม่มีดอกเลย
พยายามซ่อนซ่อนเสมอเลยว่าดูให้เป็นก่อนวันนี้เรื่องปุ๋ยเรื่องยานะเอาไว้ก่อนเราสังเกตมาให้เป็นก่อนว่าลักษณะไหนมันถึงจะทำดอกให้เราได้อย่าไปดูจะมัวแต่ดูที่ใบแล้วสำคัญที่สุด เวลาเก็บผลผลิตเสร็จไม่ว่าจะใช้สินค้าอะไรมาก็แล้วแต่นะครับเราบอกเลยนะครับอย่าใส่ปุ๋ยคอกอย่าใส่ปุ๋ยอินทรีย์อย่าใส่ปุ๋ยไนโตรเจนเชิงเดียวเพราะว่ามันจะทำให้ข้อตัวนี้ยาวแบบนี้แหละ เนี่ยถ้าพี่น้องแต่ก่อนใส่ปุ๋ยขี้ไก่อยู่ตลอดเวลาดูได้เลยวันนี้ไม่ได้โจมตีปุ๋ยขี้ไก่นะแต่ว่าปุ๋ยขี้ไก่เนี่ยไปใส่พืชทานใบนู่นซึ่งจะเหมาะสมถ้าเป็นไม้พ่นอย่าใส่ใส่ปุ๊บเนี่ยมันจะยาวแบบนี้เลย แล้วก็จะงามบ้าใบไปเลย เนี่ยบ้าใบไปแล้วฤดูกาลนี้เราจะทำให้ตัวนี้มันกลมอะ ถ้าไม่เจอผลิตภัณฑ์ที่ดีมันยาก แล้วถ้าเรายิ่งไปอดน้ำไปกว่ามันจะทรงตัวได้เนี่ยนะ มันก็จะอ้วนอ้วนไม่ได้เพราะผิวมันแห้งไปเนี่ยมันจะมีแต่รีบลงรีบลงไปเรื่อยๆอดเลยไอ้ดอกนี่เนี่ยตอนนี้เจ๊ลดน้ำแล้วเดี๋ยวคอยดูนะเจ๊สังเกตไอ้ต้นนี้นะเดี๋ยวตัวนี้จะเริ่มกลมเริ่มตึง พอตึงเสร็จปุ๊บไอ้นี้จะมาที่ล่าง ถ้าว่ามาไหมในฤดูกาลนี้อีกสองเดือนทันอยู่ครับแล้วเมื่อใดที่เราว่า ฉีดไปใส่ปุ๋ยไปไม่รู้เลยว่าใบงามอย่างเดียวสุดท้ายก็ซื้อยาเปิดตาดอกเปิดอย่างเดียวแต่เราไม่รู้ทางของมันว่ามันจะออกเมื่อไหร่นะครับอันนี้สำคัญมากเราก็ทำไปทิ้งไปทิ้งเงินไปเรื่อยๆทิ้งเงินไปเรื่อย อันนี้ก็ถอถอเสร็จก็ค่ายส่วนไม่ค่ายก็โค่น ปลูกทุเรียนนะครับไม่ต้องโค่นนะถ้าเจอเกษตรขั้นเทพแล้วไม่ต้องโค่นเก็บส่วนของคุณไว้ก่อนแล้วเรามาค่อยคุยกันแล้วค่อยเรียนรู้ไปด้วยกันแล้วทำตามผู้ประสบความสำเร็จแล้วเราจะประสบความสำเร็จ
ตอนนี้ข้อสั่นแล้ว
แจ๋วเลยต้นนี้
<chuckles>
เนี่ยของเดิมเขาก็ทำมาดีนะเจ้าของต้นเก่านะ เนี่ยเจ๊นับไปอันนี้ปีนี่ปีหกแปดใช่ไหมนี่หกเจ็ดหกห้าหกสี่หกสาม หกสองเนี่ยเนี่ยข้อเนี่ยมันจะไล่ปีไปเลย ถ้าสมมติว่าเราไปเจอส่วนนี้บางส่วนเนี่ยยาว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 แล้วมาสั้นพ้องเรานะ เราจะดูได้ว่าประวัติเขาทำมายังไง เราจะรู้เลยเราบอกเงี้ยพี่ปีปีนั้นปีเนี้ยพี่ไม่ได้ผลผลิตใช่ไหมเอาไหมน้องรู้ก็ดูจากตรงนี้แหละ
<laughs>
เนี่ยพอเราดูเป็นเราก็จะเข้าใจแล้วคราวนี้เราก็ฉีดไปเราก็ลงทุนไปเราก็จะแบบเออลงทุนไปแล้วไม่เสียเปล่า
ของ
เนี่ย
มีหมดเลย
สวยมากเลย
ใบอ่อนเป็นดอกหมดแล้วอ่ะ
นะครับใบอ่อนเป็นดอกหมดแล้วนะครับ นี่
ทั้งต้น
ทั้งต้นเลย
ใบอ่อนเป็นดอกทั้งต้น
นะครับ
ใบเพสลาดไม่ใช่ใบอ่อน <laughs> ทั้งต้น
ครับจากที่เราได้แนะนำวิธีการทำมังคุดอย่างถูกวิธี นะครับ อย่างถูกวิธีคือคือหนึ่งดูข้องามให้เป็นเจ๊ตอนนี้เข้าใจอย่างที่ที่เข้าใจแล้วเนาะ
เข้าใจเข้าใจแล้วค่ะ
อ่าในนี้เราก็ทำแล้วก็ดูข้อไปด้วยเนาะพอต้นทุนข้อเราสั้นปุ๊บเนี่ยเราไม่ต้องไปปรุงแต่งอะไรมันมากมายก็เลี้ยงข้องามตัวนี้ให้มันอ้วนกลมอย่างที่เราอธิบายมาทุกเทปเลยเป็นสิบปีแล้วเราอธิบายมาวันนี้เราต้องเข้ามาที่สวนเพื่อมาให้เจ๊ได้มั่นใจนะครับในการที่รดน้ำสม่ำเสมอแล้วมันจะส่งดอกดีตอนนี้มันเริ่มส่งออกมาแล้วยังสวยงามเลยนะครับเนี่ย ทุกทุกทุกงามเลยนะครับวันนี้อยากให้พี่น้องแต่ก่อนนะครับลองเปิดใจกว้างๆในการทำมังคุดแล้วก็พยายามทำความเข้าใจดูเทปเราการรายการของเราให้จบเพราะว่าเราจะมีการซ่อนเทคนิคอยู่ในนั้นไม่ใช่ว่าเรามาถ่ายแล้วดอกดกโชว์ดอกไม่ใช่โชว์นะครับวันนี้เรามาที่สวนเนี้ยนะครับห้องเจ๊ยังไม่ออกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่เราต้องรีบมาเพราะว่าฤดูกาลยังอยู่อีกประมาณเกือบสองเดือนเต็มนะครับต้องให้เจ๊เนี่ยออกทั้งหมดนะสี่สิบไร่ต้องออกให้หมดอย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีในปีนี้นะครับเพราะว่าเจ๊ซื้อส่วนใหม่ด้วยแล้วเราก็ต้องมานะครับต่อยอดจากส่วนที่เขาดูแลมาก่อนฝากให้พี่น้องเกษตรกรนะครับเราต้องปรับเปลี่ยนวิธีการทำใหม่นะครับการกักน้ำหรืออดน้ำคือการแกล้งต้นไม้แต่วันนี้เกษตรขั้นเทพให้รดน้ำปกติคือไม่มีการแกล้งต้นไม้เวลามันออกดอกลูกมันจะสวยผิวมันจะสวยด้วยการรดน้ำเมื่อเรานะครับดื่มน้ำน้อยผิวเราเนี่ยจะแตกเมื่อไหร่ที่เรารดน้ำผิวพรรณมันก็จะสวยนะครับนี่เราไม่ต้องไปลงทุนซื้อยาผิวเลยนะเจ๊ ยาผิวยาอะไรเนี่ยไม่ต้องใช้เลยเดี๋ยวคอยดูนะเรารดน้ำแล้วเราดูความมันแล้วก็ดูรสชาติเลยว่า เคยทานรสชาติมาเปรี้ยวๆห้าลูกเราทานไม่หมดเพราะมันเปรี้ยวใช่ไหมครับอันนี้มันจะหวานเย็นๆช่ำๆเดี๋ยวครับเดี๋ยวเรามาติดตาม
ชาวสวน
ส่วนเจ๊อีกที
ชาวไร่ บนแผ่นดินไทยทั่วแคว้นแดนนี้ จะปลูกอะไรก็อยากให้พืชงามดีเลือกเกษตรอินทรีย์ชีวิตปลอดภัยกำไรสวย ลดทุนคือทางเลือกของพี่น้องขอแนะนำให้ทดลองเกษตรขั้นเทพเป็นตัวช่วย ราคาไม่แพงเข้าใจพืชใช้แล้วรวยชีวิตปลอดภัย